สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูโจ๊กหรือครูณัฐพลโวไรอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาที่ชื่อว่าเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม ห้า ครับในครั้งนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการซึ่งจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วในส่วนของกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking Process ครับก่อนอื่นครูอยากจะขอให้นักเรียนมาร่วมกันทบทวนองค์ความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในครั้งที่ผ่านมาก่อนนะครับในครั้งที่ผ่านมาเราได้รู้จักกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือความหมายของ Design Thinking Process ไปแล้ว นักเรียนพอจะบอกได้ไหมครับว่าไอ้เจ้ากระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking Process เนี่ยคืออะไร คืออะไรเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ลองทบทวนลองค้นหาลองค้นคว้าหาข้อมูลดูนะครับ คืออะไรเอ่ยใครที่จะพอตอบได้บ้างครับ คือ Design Thinking Process ก็คือแนวคิดที่ใช้กระบวนการออกแบบเข้ามาช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์หรือบริการนั่นเองซึ่งก็จะมีองค์ประกอบต่างๆตามที่เราเรียนไปในครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมครับและคราวนี้องค์ประกอบหรือขั้นตอนของกระบวนการคิดเชิงออกแบบมีอะไรบ้างล่ะ พอจำได้ไหมเอ่ย ขั้นที่หนึ่งต้องจำได้แน่ขั้นที่หนึ่งคือ Empathize ถูกไหมครับ อ่าขั้นที่สองคืออะไรเอ่ย Define ขั้นที่สามก็คือ Idea หรือ Ideate นะครับขั้นที่สี่ก็คือ Prototype และขั้นที่ห้าก็คือ Test หรือการทดสอบนั่นเองนี่ก็คือองค์ประกอบหรือขั้นตอนของ Design Thinking Process คราวนี้ครูขอให้นักเรียนทบทวนอีกหนึ่งข้อครับข้อนี้สำคัญมากๆในการเรียนครั้งที่ผ่านมาเราได้รู้จัก Empathize ไปแล้ว เจ้า Empathize เนี่ยคืออะไรมีวิธีการอย่างไรครับ จำได้ไหมครับ อ่ะนักเรียนชายก่อนดีกว่า Empathize คืออะไรครับ Empathize คือ การทำความเข้าใจลูกค้านั่นเอง ต่อไปนักเรียนหญิงครับวิธีการ ที่จะได้ข้อมูลลูกค้าหรือทำความเข้าใจลูกค้ามีวิธีการหรือเทคนิคอย่างไรครับ เทคนิคที่เราใช้ก็คือ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใช่ไหมครับ นี่ก็คือเรื่องของ Empathize ที่เราเรียนกันไปในครั้งที่ผ่านมา และวันนี้เราก็จะเรียนองค์ประกอบต่อไปของกระบวนการคิดเชิงออกแบบนั่นเอง คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และองค์ประกอบขั้นต่อไปของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ คืออะไรจำได้ไหมครับ ก็คือที่นักเรียนเห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ การ define นั่นเอง การ define คืออะไรเอ่ย การ define ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เข้าใจความต้องการของลูกค้ามากขึ้น หลังจากที่ข้อหนึ่ง Empathize เราได้ทำความเข้าใจลูกค้าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะมีข้อมูลมาแล้ว เข้าสู่ขั้นที่สอง เราจะวิเคราะห์ลูกค้าเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยใช้หลักการของสถิติเข้ามาช่วยครับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนรู้ว่าขั้นที่สองก็คือขั้นของการ define ขั้นนี้ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เข้าใจความต้องการของลูกค้า และกระบวนการที่นำมาใช้ล่ะคืออะไร กระบวนการที่นำมาใช้ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้ค่ากลางของข้อมูลครับ การใช้ค่ากลางของข้อมูลหรือการวัดค่ากลางของข้อมูลเนี่ยมันมีวิธีการวัดอยู่ด้วยกันสามแบบ แบบแรกก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คือวิธีการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวน เราก็จะได้ตัวแทนของข้อมูลหนึ่งชุด ที่จะเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมด หรือแบบที่สองครับ การหาค่ามัธยฐานหรือมีเดียน เป็นการหาค่ากลางของข้อมูล โดยเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก่อน แล้วก็ดูซิว่าข้อมูลตรงไหนอยู่ตรงกลาง อันนั้นคือมีเดียนหรือมัธยฐานครับ และอีกค่าหนึ่งก็คือค่าฐานนิยมหรือโหมด ค่านี้คือค่ากลางของข้อมูลเช่นเดียวกัน โดยการหาค่ากลางชนิดนี้เราจะใช้วิธีการนับครับ ว่าค่ากลางหรือสมาชิกของข้อมูลตัวใดซ้ำกันมากที่สุด อันไหนที่ซ้ำกันมากที่สุด ตัวนั้นคือฐานนิยมตามชื่อเลยครับ คือนิยมมากที่สุด หรือเป็นโหมดของข้อมูลนั่นเองครับ นักเรียนรู้ความหมายแล้วเนอะ คราวนี้ครูอยากจะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ นักเรียนคิดว่าการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเบื้องต้นเนี่ยมีข้อดีอย่างไร นักเรียนมีข้อมูลอยู่ นักเรียนเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ ค่าเฉลี่ย มัธยฐาน ฐานนิยม การวิเคราะห์แบบนี้มีข้อดีอย่างไรครับ พอจะนึกออกไหมครับ ถ้านักเรียนตอบได้หมายความว่านักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วว่าคณิตศาสตร์มีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาได้ครับ มีข้อดีอย่างไรเอ่ย ข้อดีก็คือทำให้เราทราบลักษณะโดยภาพรวมนั่นเอง เพราะอะไรล่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนหาอายุเฉลี่ย นักเรียนก็จะได้อายุเฉลี่ยของกลุ่มคนที่สนใจในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรา นักเรียนหาช่วงเวลาที่ลูกค้ามาซื้อสินค้าของเรา โดยนับนะว่าช่วงเวลาไหนมาบ่อยที่สุด นักเรียนก็จะได้ค่ากลางของข้อมูลที่ทราบว่าอ๋อลูกค้าสนใจที่จะมาช่วงตอนเย็นนะ ลูกค้ามาตอนเที่ยงบ่อยที่สุดนะ ก็จะเป็นภาพรวมของข้อมูลของเราครับ ที่จะนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าสินค้าหรือบริการของเราได้ดียิ่งขึ้น คราวนี้เรามารู้จักค่ากลางตัวแรกกันก่อนครับ ค่ากลางตัวแรกก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือเราแทนด้วย x bar นั่นเอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเกิดจากอะไร คอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยก็คือการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนั่นเองครับ การนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูล เช่น นักเรียนมีกลุ่มคนที่เข้ามาทานไอศครีมจำนวน ยี่สิบ คน นักเรียนอยากจะรู้ว่าอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปเก็บข้อมูลมาครับ อายุคนที่หนึ่งถึงคนที่ยี่สิบ เอามารวมกัน แล้วหารด้วยเลขอะไรครับ หารด้วยเลข ยี่สิบ ก็จะได้อายุเฉลี่ยครับ นี่ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ จากข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมพบว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการร้านกาแฟของเรา ช่วงหลังเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้จำนวน สิบ คน มีอายุดังนี้ครับ เราจะสามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้อย่างไร นักเรียนทำได้ไหมครับ น่าจะต้องได้แล้วเนอะ ง่ายๆเลย เอาอายุมารวมกันหารด้วยเลข เลขสิบ ทำไมถึงเป็นเลขสิบครับ เพราะว่ามีข้อมูลอยู่ สิบ ชุดหรือ สิบ คนนั่นเอง ค่าเฉลี่ยในที่นี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ก็หมายความว่าอายุเฉลี่ยของลูกค้าของเรานี้อยู่ในช่วง ยี่สิบ ปีครับ นี่ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเอง ต่อไปครับ หลังจากที่นักเรียนเข้าใจความหมายและวิธีการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้ว นักเรียนมาลองตอบคำถามต่อไปนี้ครับ เราสามารถนำค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร จากที่เรียนลองทำตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ ลองวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ เอ๊ะ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย น่าจะมีประโยชน์หรือนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ ลองยกตัวอย่างมาก็ได้ครับนำไปใช้ในการทำวิจัยหรือเก็บข้อมูลหรือเปรียบเทียบข้อมูลทางสถิติต่างๆก็ได้ครับ เช่น อายุเฉลี่ยทำไปแล้ว รายได้เฉลี่ยก็ได้ ช่วงเวลานะครับหรือจะเป็นจำนวนคนนะเฉลี่ยโดยตามเวลาว่าเข้ามาช่วงไหนมากที่สุดเพื่อเปรียบเทียบกันครับ ถ้าสมมุติว่า ช่วงเย็นมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดหมายความว่าร้านของเราก็ควรที่จะเตรียมสินค้าและบริการไว้ในช่วงเย็นมากๆหรือมากที่สุดมากกว่าช่วงอื่นถูกไหมครับนี่ก็คือการนำค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปใช้ประโยชน์ครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักการวัดค่ากลางของข้อมูลตัวที่สองกันนะครับตัวนี้ก็คือการหาค่ามัธยฐานหรือมีเดียนนั่นเอง ค่ากลางตัวนี้มีวิธีการหรือการหาอย่างไรเอ๊ะค่ากลางที่ชื่อว่ามัธยฐานหาอย่างไรครับพอจะตอบครูได้ไหมเอ่ย ค่ากลางตัวนี้ตรงกับชื่อเลยครับคือค่าที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลแต่เราจะรู้ว่าค่าไหนอยู่ตรงกลางเราจะต้องนำข้อมูลนั้นมา เรียงลำดับก่อนครับจะเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ หลังจากที่นักเรียนเรียงลำดับแล้วนักเรียนก็ดูตำแหน่งซิตำแหน่งไหนอยู่ตรงกลางโดยมีหลักการหาตำแหน่งก็คือเรานำจำนวนทั้งหมดมาบวกหนึ่งแล้วหารด้วยสองครับ ค่าที่ได้คือค่าของตำแหน่งนะครับตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดเราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตัวแทนที่เป็นค่ามัธยฐานครับนี่ก็คือเทคนิควิธีการหาข้อมูลประเภทมัธยฐานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมาดูตัวอย่างแบบแรกกันก่อนนะครับแบบแรกนี้ก็คือเรามีข้อมูลเดิมที่เป็นข้อมูลผู้ใช้บริการร้านกาแฟ หลังเวลา สิบหกนาฬิกาจำนวนสิบคน มีข้อมูลดังนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้เทคนิคการวัดค่ากลางของข้อมูลประเภทมัธยฐาน เราจะมีวิธีการอย่างไรครับ ก่อนหน้านี้เราใช้ข้อมูลนี้ในการหาค่าเฉลี่ยไปแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นมัธยฐานนักเรียนจะทำอย่างไรครับขั้นที่หนึ่งนักเรียนจะต้อง เรียงลำดับของข้อมูลก่อนครับเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้นะ ขั้นที่สอง เรามาดูซิว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงกลางและวิธีการหาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางก็คือ เอาจำนวนทั้งหมดมาบวกด้วยเลข เลขหนึ่งครับหารด้วยเลข เลขสองเราก็จะได้ตำแหน่ง ในที่นี้มีทั้งหมดสิบตัว ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางก็คือตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า เอ ห้าจุดห้า คือเลขอะไรเอ่ย เราโชคดีตรงที่ตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า ก็คือตำแหน่งที่ห้ากับหกเนี่ยคือเลขสิบเก้าคือเลขเดียวกัน นะเราก็นำสิบเก้าบวกสิบเก้าครับหรือถ้าเป็นเลขต่างกันก็จะมีเทคนิคเดียวกันนะก็คือเอาเลขสองตัวนี้บวกกัน แล้วหารด้วยสอง เราจะได้ค่ากลางของข้อมูลในที่นี้ก็คือสิบเก้าเป็นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูลอีกแบบหนึ่งที่เป็นตารางอันตรภาคชั้น นะหรือตารางแจกแจงความถี่ ก็จะมีเทคนิคการหาอีกแบบนึงครับนักเรียนสามารถทบทวนหรือดูตัวอย่างได้จากหนังสือเรียน ถ้าตอนนี้นักเรียนมีหนังสือเรียนอยู่นักเรียนสามารถเปิดดูได้เลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนดูแล้วครูอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามข้อนี้ครับ นักเรียนลองเปรียบเทียบซิว่าความแตกต่างของตารางแจกแจงความถี่ ที่เป็นค่าที่ได้จากการสังเกต กับตารางแจกแจงความถี่ที่เป็นอันตรภาคชั้นเนี่ย มันมีลักษณะเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไรครับ หลังจากที่นักเรียนลองศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนดูซิ ข้อนี้นักเรียนจะตอบอย่างไรครับ ตารางสองแบบนี้แตกต่างกันอย่างไรเอ่ย ตารางที่เป็นแจกแจงความถี่ เป็นค่าที่ได้จากการสังเกต จะบอกข้อมูลได้ชัดเจนกว่าตารางแจกแจงความถี่ที่เป็นอันตรภาคชั้นถูกไหมครับ นะเพราะตารางนี้จะบอกไปเลยว่าข้อมูลนี้มีจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่แบบที่เป็นอันตรภาคชั้น จะบอกเป็นช่วงกว้างๆเช่นช่วงที่ห้าถึงสิบมีอยู่เจ็ดคน เราก็ไม่รู้ว่าทั้งเจ็ดคนนั้นคือเลขอะไรในห้าถึงสิบถูกไหมครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันของตารางทั้งสองแบบนี้ครับหลังจากที่นักเรียนได้รู้จักค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปแล้วรู้จักมัธยฐานไปแล้วต่อไปเรามารู้จักค่ากลางตัวที่สามกันครับการวัดค่ากลางตัวที่สามนี้ก็คือการวัดค่ากลางแบบหาค่าฐานนิยมหรือโหมดครับ ค่าฐานนิยมเป็นค่ากลางของข้อมูลที่วัดจากการดูว่าข้อมูลไหนซ้ำกันมากที่สุดซึ่งสามารถจำแนกวิธีการหาค่าฐานนิยมได้สองแบบครับแบบแรกก็คือข้อมูลที่ได้รับเนี่ยเป็นแบบสังเกตได้และมีค่าจำแนกแต่ละค่า หรือเรียกว่าค่าที่มีความถี่เราสามารถนำค่าเหล่านั้นมานับและก็ดูซิว่าค่าตัวไหนให้ค่าความถี่สูงที่สุดค่าค่านั้นก็จะเป็นค่าฐานนิยมครับ แต่ถ้าข้อมูลชุดใด ที่ข้อมูลซ้ำกันมากกว่าสอง นะเช่นมีตัวเลขซ้ำกัน ห้าชุดเหมือนกันเลยนับเท่าไหร่ก็เท่ากัน เท่ากันแสดงว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยมครับ ยกตัวอย่างข้อมูลต่อไปนี้ครับข้อมูลต่อไปนี้มีเลข สิบเอ็ด สิบหก สามสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด ข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมคืออะไรครับ คืออะไรเอ่ยอ่ะนักเรียนน่าจะเห็นคำตอบแล้วก็คือสิบเก้าแต่ครูอยากจะถามว่าเพราะอะไรฐานนิยมถึงเป็นสิบเก้าครับ เพราะ เพราะมีเลขสิบเก้ามากที่สุดมากที่สุดคือกี่จำนวนเอ่ย สามจำนวนครับดังนั้นง่ายๆเลยถ้าข้อมูลแจกแจงความถี่มาให้เราเรานับเลยครับ เลขไหน ซ้ำกันมากที่สุดเลขนั้นคือฐานนิยมครับ ในกรณีที่นักเรียนต้องการหาค่าฐานนิยมโดยที่ข้อมูลที่ได้รับมีการแจกแจงความถี่อาจจะเป็นตารางแจกแจงความถี่นักเรียนสามารถแบ่งวิธีการหาค่าฐานนิยมได้สองแบบครับก็คือในกรณีที่ตารางแจกแจงความถี่เป็นค่าที่ได้จากการสังเกตค่าฐานนิยมก็คือค่าในชั้นที่มีความถี่มากที่สุดครับเช่นค่าจากข้อมูลลูกค้าที่ได้ใช้บริการร้านกาแฟหลังช่วง สิบหกนาฬิกาของวันนี้จำนวนสิบคนดังตารางต่อไปนี้ครับ คราวนี้เรามาดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราแจกแจงความถี่ออกมาเป็นแบบนี้ เราจะมีวิธีการหาค่าฐานนิยมได้อย่างไร การหาค่าฐานนิยมนักเรียนสังเกตนะครับตารางแจกแจงความถี่แบบนี้ง่ายมากๆเลยค่าไหนซ้ำกันมากที่สุดค่านั้นคือฐานนิยมใช่ไหมครับเช่นอายุลูกค้าสิบเอ็ดมีกี่คนครับ หนึ่งคนสิบสี่มีหนึ่งคน สิบหกมีหนึ่งคนสิบเก้ามีสามคนไล่เรียงไปเรื่อยๆถ้าตารางแจกแจงความถี่แบบนี้นักเรียนจะตอบคำถามได้ง่ายมากเพราะนักเรียนจะเห็นว่าความถี่ข้อใดมากสุดข้อนั้นคือฐานนิยมซึ่งในที่นี้ฐานนิยมก็คือ สิบเก้าครับ ดังนั้นการหาค่าฐานนิยมแบบแรกจะเป็นแบบแจกแจงความถี่ซึ่งค่อนข้างง่าย แต่แบบที่สองก็คือแบบที่เป็นอันตรภาคชั้น เราสามารถคำนวณได้จากสูตรหรือสมการต่อไปนี้ครับ ตำแหน่งของฐานนิยมหรือโหมดจะเท่ากับอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุด ดังนั้นก็จะมีวิธีการคำนวณอีกแบบหนึ่งวิธีการคำนวณแบบนี้ครูอยากให้นักเรียนดูตัวอย่างจากหนังสือเรียนลองทำตามลองวิเคราะห์และลองหาคำตอบด้วยตนเองครับว่าสามารถหาคำตอบได้ตรงกับที่เฉลยในหนังสือไหม ถ้านักเรียนทำได้ก็แสดงว่านักเรียนเข้าใจเรื่องฐานนิยมแล้วครับ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักฐานนิยมไปแล้ว และก็รู้จักมัธยฐานไปแล้ว ครูอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามซิว่าเอ๊ะมัธยฐานกับฐานนิยมเนี่ยมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ จำ concept สำคัญของฐานนิยมได้ไหมเอ่ยฐานนิยมคือความถี่มากที่สุดถูกไหมครับ มัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลางซึ่งจะต้องเรียงลำดับแล้วสองตัวนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ แน่นอนครับสิ่งที่มันเหมือนกันคือ ไม่ว่าจะเป็นมัธยฐานหรือฐานนิยม เป็นการวัดค่ากลางของข้อมูลเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ ค่ามัธยฐานได้จากการนำข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปมากแล้วดูตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง แต่ฐานนิยมคือวัดจากค่าที่มีความถี่สูงสุด ถ้านักเรียนตอบได้แบบนี้แสดงว่านักเรียนเข้าใจ concept ของมัธยฐานและฐานนิยมแล้วครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนอะ มัธยฐานคือค่าที่ต้องเรียงแล้วอยู่ตรงกลางของข้อมูลนั้น ฐานนิยมคือตามชื่อเลยครับ มีความนิยมสูงสุดคือซ้ำกันมากที่สุดนั่นเอง หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักฐานนิยมแล้ว และรู้วิธีการหาค่าฐานนิยมแล้วนะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ชุดข้อมูลในลักษณะใดที่ถือว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยม อพอจะตอบได้ไหมครับ ชุดข้อมูลลักษณะใดที่ถือว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยมครับ คำตอบก็คือ ชุดข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดมากกว่าสองค่าครับ งงไหมครับ ถ้างงเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นสมมุตินักเรียนมีตารางแจกแจงความถี่ แล้วนับเลขออกมาปรากฏว่าข้อมูลที่เป็นเลขสามซ้ำกันห้าตัว ข้อมูลที่เป็นเลขเจ็ดซ้ำกันห้าตัว ข้อมูลที่เป็นเลขสิบซ้ำกันก็ห้าตัวอีก ถามว่าข้อมูลที่เป็นเลขสาม เลขเจ็ดและเลขสิบเลขใดเป็นฐานนิยมครับ คำตอบก็คือไม่มีฐานนิยมนะครับ เพราะข้อมูลทั้งสามชุดซ้ำกันห้าตัวเท่ากันหมดเลยครับ ถึงตรงนี้ครูอยากจะให้นักเรียนลองสรุปองค์ความรู้ซิว่า เอ๊ะ เทคนิคการหาค่ากลางของข้อมูลด้วยการหาค่าเฉลี่ย หาค่ามัธยฐาน และหาค่าฐานนิยม มีเทคนิควิธีการและข้อมูลที่เหมาะสมกับเทคนิคนั้นๆ อย่างไรบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนสรุปได้แล้ว เราจะมาลองตอบคำถามชวนคิดต่อไปนี้ครับ คำถามชวนคิดต่อไปนี้มีข้อมูลให้ดังนี้ครับ ลูกค้าที่เข้าใช้บริการร้านกาแฟของเราช่วงหลังเวลา สิบหกนาฬิกาจำนวน สิบ คน มีอายุที่เรารวบรวมได้ดังนี้ครับ สิบเอ็ด ปี สิบหก ปี สามสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ หกสิบ ปีครับ ครูต้องการให้พวกเราลองวิเคราะห์ข้อมูล และลองตอบคำถามซิว่า ถ้านักเรียนต้องการหาค่ากลางของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนจะเลือกใช้การหาค่ากลางวิธีการใดครับ มีทั้งหมด ห้า วิธีครับ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar สอง มีเดียน หรือมัธยฐาน สาม โหมด หรือฐานนิยม สี่ แรงค์พิสัย และ ห้า เอส ดี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ นักเรียนจะเลือกอะไรเอ่ย การที่นักเรียนจะเลือกได้ นักเรียนจะต้องรู้คุณสมบัติของค่ากลางประเภทต่างๆ รู้คุณสมบัติของแรงค์ รู้คุณสมบัติของ เอส ดี ถูกไหมครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับ การหาค่ากลางของข้อมูลที่เหมาะสมข้อนี้น่าจะเป็นฐานนิยม ทำไมถึงตอบฐานนิยม นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ไหมครับ เพราะ นักเรียนสังเกตไหมครับ ข้อมูลชุดนี้มีข้อมูลที่กระโดดออกมาหนึ่งค่าคือผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปี ถ้านักเรียนใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เลข หกสิบ นี้จะเป็นเลขที่ดึงข้อมูลให้ผิดไปจากความเป็นจริง นักเรียนสามารถใช้ฐานนิยมได้ เพราะฐานนิยมคือค่าที่มีความถี่มากที่สุด นักเรียนสามารถนับแล้วก็ตอบได้ชัดเจนเลยว่าค่าที่มีความถี่มากที่สุดมีค่าเดียวคือเลข สิบเก้า ดังนั้นข้อนี้ค่ากลางของข้อมูลที่เหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นฐานนิยมนั่นเองครับ ต่อไปหลังจากที่นักเรียนลองวิเคราะห์ด้วยตนเองแล้ว อยากจะให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้ครับ กิจกรรมต่อไปนี้มีชื่อว่ากิจกรรมวิเคราะห์ค่าใช้จ่าย มีกติกาและวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ให้นักเรียนเข้ากลุ่มเดิมของตนเอง กลุ่มเดิมจากการทำกิจกรรมครั้งที่ผ่านมานะครับ แล้วศึกษาสถานการณ์ต่อไปนี้ สถานการณ์ที่ครูกำหนดให้ก็คือณดลได้บันทึกค่าใช้จ่ายของตนเองในแต่ละวันไว้ สิบสอง วัน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายแต่ละวันดังนี้ครับ เจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยห้า แปดสิบเก้า แปดสิบห้า แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้า ห้าร้อยห้าสิบ และ เก้าสิบสี่ บาทตามลำดับครับ ครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มลองคำนวณค่ากลางของข้อมูลได้แก่ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐาน และค่าฐานนิยม และนำเสนอค่ากลางที่เหมาะสมในการเลือกเป็นตัวแทนของข้อมูลครับ ครูให้เวลา สิบ นาทีครับ เชิญครับ หลังจากที่นักเรียนแต่ละกลุ่มทดลองหาค่ากลางแล้วผลเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยทำได้ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าแต่ละกลุ่มที่นำเสนอ สอดคล้องตรงกับที่ครูเฉลยหรือแนวคำตอบของครูหรือไม่ครับ ลองดูนะ ค่ากลางชนิดแรกคือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ครูได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่สอง ตรงไหมครับ เอ ถ้าไม่ตรงลองดูซิผิดอย่างไร หรือครูผิดกันแน่ ลองคำนวณดูใหม่อีกทีนะ ถ้าไม่ตรงนะครับ ต่อไปครับ มัธยฐานคือ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ใช่ไหมเอ่ย ลองดูนะครับ ต่อไปฐานนิยมคือ แปดสิบห้า ครับ และค่ากลางที่เหมาะสมมากที่สุดก็คือ น่าจะเป็นมัธยฐาน ฐานนิยม และค่าเฉลี่ยเลขคณิตตามลำดับครับ สุดท้ายนี้ครูอยากจะให้พวกเรามาลองสรุปองค์ความรู้ที่ได้เรียนกันไปในครั้งนี้นะครับ ในครั้งนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องของ กระบวนการคิดเชิงออกแบบ ขั้นที่สองก็คือขั้นของการ define นั่นเอง อ่า การ define คืออะไรเอ่ย การ define คืออะไรครับ ถ้าจำไม่ได้ลองกลับไปทบทวนนะในต้นคลิปนะครับ การ define คืออะไรมีความสำคัญอย่างไร แต่สิ่งที่นักเรียนต้องตอบครูได้ก็คือ การหาค่ากลางของข้อมูลมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง มัธยฐาน และสามครับ ฐานนิยมนั่นเอง ส่วนการจะเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูลชนิดใดขึ้นอยู่กับข้อมูลชนิดนั้นครับ ว่าแบบไหนเหมาะสมมากที่สุด เป็นตัวแทนของข้อมูลได้ดีที่สุด และนี่ก็คือขั้นที่สองของกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือขั้น define ครับ แล้วพบกันใหม่ในขั้นต่อไปนะครับ ในตอนต่อไป สวัสดีครับ